และนี่ครับของเล่นที่ผมเล่นอยู่ในมือนี้ครับคือของ DIY นะครับผมประดิษฐ์เองขึ้นมากับมือครับและวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำด้วยครับกังหัน Infinity หมุนได้ไม่รู้จบแค่ดึงดึงและดึง ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับรีวิวของเล่นมาเยอะแล้วครับคราวนี้ประดิษฐ์เองซะเลยดีครับผมได้ไม่ได้คิดค้นหรอกเจอช่องต่างประเทศมานะครับ วิธีการประดิษฐ์กังหัน Infinity ครับมันเป็นกังหันที่เราหมุนได้แบบไม่รู้จบนะครับเหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่โดเรมอนเลยประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันก่อนเลยนะครับต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างและขั้นตอนทำยังไงบ้างบอกเลยว่าไม่ยากทุกคนดูแล้วทำได้แน่นอนครับ และนี่คือวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราต้องใช้ครับอันนี้คือตัวที่เป็นของเล่นของเรานะครับก็จะมีไม้ไอติมสองอันนะครับมีขวดน้ำขนาดที่เลือกให้มันพอดีกับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับแล้วก็เชือกอะไรก็ได้ยาวเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวค่อยตัดเอานะครับมีเท่านี้นะครับส่วนพวกนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้นะครับจะเป็นกรรไกรมีดคัตเตอร์ไขควงกาวหรือว่าหัวแร้งอะไรมันแล้วแต่สถานการณ์เราเลือกใช้ได้เลยนะครับเตรียมประมาณนี้อันนี้คือครบถ้วนทั้งหมดนะครับอ่ะมาครับได้เตรียมของมาครบพร้อมอย่างนี้แล้วเรามาเริ่มทำกันครับ อันดับแรกครับให้เรานำไม้ไอติมมาเล็งให้ตรงกลางแล้วเจาะรูซึ่งไม้ไอติมขนาดมาตรฐานมันประมาณสิบห้าเซนอ่าสิบห้าเซนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า อ่านี่นะครับเล็งให้แบบช่วงกลางๆนะครับ ความกว้างนี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ละอันไม่เหมือนกันนะอันนี้กว้างที่สองเซนก็หนึ่งเซนนะตรงที่จุดพอดีนี่นะครับเล็งให้ตรงกลางนะครับมันจะได้สวยออกมาแล้วแบบเป๊ะๆเท่ากันอะไรอย่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้คร่าวๆนะครับการเจาะไม้ไอติมนั้นใช้อะไรก็ได้ใช้ไขควงยังได้เลยนะครับนี่นะครับเราเล็งตรงที่เราต้องการครับแล้วก็หมุนไขควงกดกดกดลงไปครับนิดเดียวทำไม่นานมันก็ทะลุแล้วครับไม้ไอติมมันไม่ได้หนาขนาดนั้นครับง่ายๆแต่แนะนำอย่าเอาหัวใหญ่เกินไปนะครับเอาหัวให้มันเล็กหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวรูมันจะใหญ่เกินเราต้องการรูที่เล็กๆนิดเดียวพอนะครับ เรียบร้อยครับนี่เห็นไหมครับทะลุแล้วทำแบบนี้อีกอันหนึ่งเหมือนกันครับ โอเคเรียบร้อยนี่ครับเจาะรูตรงกลางแล้วเดี๋ยวนะครับให้เอาไม้เสียบลูกชิ้นมาครับเอาด้านแหลมนี่นะครับซึ่งถ้าเกิดใครจะเอาให้ลูกให้หลานเล่นกลัวเรื่องอันตรายด้านแหลมแล้วก็ตัดหัวแหลมๆทิ้งไปก็ได้นะครับเอาให้มันทู่ๆนะอย่าตัดเยอะเกินไปนะครับแล้วแต่ขนาดขวดแล้วด้วยนะครับอ่ะ นิดนี่อ่าประมาณนี้ก็พอน่าจะได้นะครับตัดส่วนที่แหลมไปโอเคผมว่ามันยังยังแหลมเกินอยู่อ่ะโอเคประมาณนี้น่าจะได้นะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ เสียบเข้าไปอารมณ์แบบอ่าคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอนนึกออกไหมอ่า แบบนั้นเลยนะครับ เสียบเข้าไปลองเล็งดูก่อนนะครับเราทำเองนี่คือเราลองดูได้นะครับว่าเป็นยังไง เอาแค่แบบว่าพอพอเสียบได้ไม่ต้องเหลือหัวเยอะก็ดีนะครับอ่ะนี่ประมาณนี้เห็นไหม อ่าจะเหลือหัวน้อยมากครับอ่านี่โอเคถ้าอย่างนี้ถือว่าได้นะครับเราก็ทากาวไปทีละชั้นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเหมือนอย่างนี้เราติดชั้นหนึ่งแล้วเราก็ลงกาวสักนิดนึงก่อนนะครับเอาให้มันแน่น นี่ละเลงไปได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาอีกชั้นมาปิดทับอยู่ดีนะครับ ตรงนี้สามารถใส่กาวไปให้แน่นได้เลยนะครับ ย้ำตรงนี้ปั๊บแล้วก็ที่ด้านข้างด้วยนะครับทำให้มันติดกันเลยใบพัดเล็งให้มันใบพัดมันตรงๆเป็นรูปบวกนะครับ เล็งให้ติดกันเลย อ่าโอเคครับ แล้วก็รอให้กาวแห้งนะครับเราก็จะได้ส่วนแรกและส่วนใบพัดนี้แล้วนะครับนี่คราวนี้เอาขวดมาครับผมต้องการเจาะสามจุดตรงนี้ครับหนึ่งที่ด้านใต้ตูดนี่เลยนะครับตรงกลางเลยสองก็คือตรงกลางตรงนี้ระหว่างเนี้ยตรงไหนก็ได้สักตรงหนึ่งเลือกเอาเลยครับสุ่มๆเอานะครับและสามตรงกลางฝาตรงนี้นะครับซึ่งใครจะใช้มีดคัตเตอร์อะไรยังไงก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำถ้าการตัดขวดแบบแบบเจาะรูขวดพวกนี้นะใช้หัวแรงนะครับถ้าใครมีนะครับถ้าใครมีที่บ้านใช้หัวแรงที่เราบัดกรีนั่นแหละครับมันจะง่ายเพราะยิ่งตรงตูดของขวดเนี่ยมันจะแข็งมากนะครับถ้าคนเคยตัดเคยทำไปจะรู้มันจะแข็งครับถ้ามีหัวแรงนี่เราแค่จิ้มเข้าไปนี่ได้เลยอ้าวยังไม่ร้อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรามันร้อนแป๊บนึง <laughs> นึกว่าร้อนแล้วอ่ะเมื่อร้อนได้ที่แล้วน่าจะได้ที่แล้วมั้งนะครับอ่ะเราก็จิ้มเข้าไปตรงกลางเลยครับกดลงไปเลยง่ายๆ มันก็จะปุ๊บลงเข้าไปเลยนะครับ เอารูใหญ่ขนาดไหนก็คือใหญ่พอให้ไม้เราสอดได้นะครับเมื่อกี้ไม้ตรงตัวนี้เราเราต้องสอดผ่านรูข้างล่างนี้ครับเอาแค่ใหญ่พอที่มันสอดได้ก็เป็นเพียงพอแล้วนะครับ อ่าซึ่งข้างล่างนี้ใหญ่หน่อยนึงได้ไม่มีปัญหาอาจจะใหญ่ไปนิดนึงมันจะได้ หลวมๆหน่อยไม่แน่นมากเกินโอเคไม่มีปัญหาอ่ะประมาณนี้ก่อนค่อยว่ากันนะครับทีนี้ก็มาตรงกลางครับสักตรงหนึ่งโหสักประมาณตรงนี้แล้วกัน นะครับอ่าเอารูไม่ต้องใหญ่มากนะครับแค่พอเชือกเราผ่านได้นะครับนิดๆหน่อยพออ่าแล้วก็ตรงกลางข้างบนที่ฝากลางฝาเลยเล็งกลางๆนะครับ ประมาณนี้ให้ไม้ผ่านได้แบบสบายๆอ่าโอเคประมาณนี้เรียบร้อยได้แล้วครับเห็นไหมครับการใช้หัวแรงนี่มันง่ายนิดเดียวครับถ้าเกิดใช้มีดใช้อะไรมันจะยากหน่อยต้องทำหลายขั้นตอนหน่อยนะครับโอเคเรียบร้อยจากนั้นครับตรงบริเวณฝานี่นะครับเราเปิดฝามา แล้วมันจะมีห่วงนี่ครับเราแกะห่วงนี้มาด้วยครับตัวนี้ใช้งานได้ด้วยนะครับแบบว่า เป็นห่วงที่ดึงๆที่เพื่อนเห็นห่วงนั่นแหละครับเนี่ยมันมาจากตรงนี้เลยที่รองฝาตรงนี้นะครับอย่างเงี้ยเรียกว่าใช้ของแบบแทบจะรีไซเคิลหมดเลยนะครับเอาขวดของที่ใช้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปหาห่วงใหม่ที่ไหนนะครับแกะออกมาอ่าโอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับจากนั้นครับเราก็เอาใบพัดที่เราทำเมื่อตอนต้นนี่นะครับเสียบผ่านหัวลงไป เอ้ยพอดีเลยนะครับพอดีไปไหม อ่าให้มันหมุนได้นะครับให้แบบเราจับฝาเงี้ยแล้วคือใบพัดมันหมุนได้อย่างเงี้ยต้องอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมันฝืดไปหมุนไม่ได้มันจะทำไม่ได้นะครับอ่าหมุนได้อย่างนี้โอเค ทีนี้ครับให้เราเอาเชือกที่เราเตรียมมานี่นะครับเราสอดเข้าไปพันรูตรงกลางคือบ้านผมหาเจอแต่เชือกที่เป็นไหมพรมมันเลยอาจจะยากหน่อยนะครับถ้าใครมีเชือกที่เป็นเชือกไนล่อนเนาะหรือเชือกที่มันแบบ ขาวๆอ่ะผมเรียกเชือกไม่ถูกเหมือนกันผมไม่รู้จักเชือกมากเออนั่นแหละครับก็เอามาใส่ได้นะครับไหมพรมมันจะขนเยอะหน่อยจะชอบมีปัญหาชอบติดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็มีปัญหาอันไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะให้เราดึงผ่านปากขวดมาก่อนนะครับแล้วก็ผูกเข้ากับตรงอันนี้ของเราเล็งครับเล็งให้มันอยู่ประมาณแบบตรงกันตรงนี้พอดีครับคล้ายๆว่าแบบลงมาปุ๊บตรงนี้อ่าเนี่ยเหมือนถ้าเล็งจากฝาก็จะต้องอยู่ประมาณช่วงนี้อ่านะครับเราก็ผูกอยู่ที่ช่วงนี้เลยผูกใต้ไปเลยก็ได้ครับตัวนี้ไม่มีปัญหาให้มันแน่นอย่าให้มันหลุดก็พอถ้าหลุดต้องแกะออกมาทำใหม่อีกนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับเอานี้ใส่ลงไปในขวดนะครับ เชือกก็ดึงมา อ่าแล้วเมื่อกี้ที่ด้านล่างที่เราให้เจาะไว้นะครับก็คือต้องใส่ทะลุลงมาด้านล่างด้วยนะครับไอ ตัวไม้พัดของเรามันจะอยู่ที่ตรงกลางเสมอนะครับนี่ใส่ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นได้เลยนะครับ ปึ๊บอ่าตรงนี้ครับมันจะยาวเกินไปเราอาจจะตัดก็ได้หรือจะไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับมันใช้ได้หมดอ่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้นั้นค่อยว่ากันนะครับใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับอ่ะนี่ครับตรงเชือกตรงนี้นะครับเราเลือกให้มันไม่ต้องยาวเกินไปนะครับเอาแค่พอดีพอดีคือประมาณอ่าไหล่เราแล้วกันนะครับไหล่เรายาวแค่ไหนก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมันไม่ต้องเยอะเกินเอาแค่พอดีพอดีประมาณนี้ก็น่าจะได้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับถ้ามันยาวไปก็ตัดได้แต่ถ้าเกิดมันสั้นเกินต้องถอดมาผูกใหม่นะครับ <laughs> ทีนี้ครับเราก็เอาห่วงเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นที่รองฝาที่เราเอามานะครับก็ผูกไปได้เลยครับผูกใต้ไปเลยก็ได้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะอ่ะโอเคประมาณนี้ก็ได้แล้วครับนี่คือเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ตัดไม่ตัดเดี๋ยวค่อยว่ากันดูได้นะครับแต่ถ้าไม่ตัดก็ดีมันจะช่วยเวลาเราหมุนนะครับอ่ะนี่ครับนี่คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแค่นี้เองไม่กี่ขั้นตอนมาลองเล่นกันดูดีกว่าครับเมื่อกี้ด้านตูดเนี่ยที่ผมบอกไม่ได้ตัดนะครับก็ดีแล้วครับเก็บไว้มันจะไว้หมุนนะครับนี่ตรงนี้ครับเริ่มเล่นครับให้เราจับด้านปลายเนี่ยหมุนหมุนหมุนถ้าเกิดใครไม่เหลือตรงนี้หมุนข้างบนก็ได้มีปัญหาครับหมุนหมุนไปหมุนให้เชือกมันหมุนเป็นเกลียวเนี่ยเห็นไหมเชือกมันจะหมุนหมุนหมุนเข้าเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับจนสุดเลยอ่ะพอสุดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วครับเวลาเราเล่นแล้วก็ดึงตัวนี้นะครับดูนะครับพอดึงแล้วก็ปล่อยมันจะหมุนเข้ามาแล้วก็ดึงใหม่ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดเรารู้จังหวะเล่นบ่อยๆรู้จังหวะแล้วดึงนะมันจะไปได้เรื่อยๆไม่รู้จักจบเลยนะครับอ่ะเอาใหม่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองดึงดูดีๆนะครับดึงแบบ จังหวะมันพอเข้าแล้วก็ดึงเข้าแล้วก็ดึงเห็นไหมครับอ่ามันจะดึงได้เรื่อยๆไม่รู้จบเลยครับเห็นไหม ดูดูตรงกลางนะครับพอมันเข้าดึงผ่อนดึงผ่อนให้มันหมุนแล้วก็ดึง นี่ไม่รู้จบครับเล่นเรื่อยๆเลยวู้สุดยอดโอ้โห โอ้ ตรงนี้เพิ่มเติมครับ ใครอยากจะตกแต่งครับ เอาซิกกงสติ๊กเกอร์มาติดพ่นสีระบายอะไรก็ได้ครับ ให้มันดูสวยงามนะ จัดได้เลย เป็นไงเลยครับ เป็นอีกหนึ่งของเล่น DIY ที่ง่ายๆทุกคนทำได้แถมสนุกด้วยครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยไร้พิษภัยนะครับ เราต้องทำให้ดี มันจะมีปัญหาที่ตรงแหลมๆข้างต้นนี้นะครับ ถ้าเกิดเหมือนอย่างเงี้ยผมตัดหัวแหลมไป แล้วเอาสติกเกอร์ก็ได้ เดี๋ยวสติกเกอร์จะสวยมาติดปุ๊บ ก็เรียบร้อยแล้วได้แล้วครับ ก็จะปลอดภัยหายห่วงแล้วนะครับ เห็นไหมใช้ของง่ายๆที่หาได้ที่บ้านเลยนะครับ ขวดหนึ่งขวดน้ำอะไรที่กินแล้วก็ได้ จะมีไม้ไอติมเนี่ยแหละที่เหมือนจะรีไซเคิลนะ แต่ความจริงแล้วเวลาทำงานประดิษฐ์พวกเนี้ยก็ซื้อเอา อันนี้ผมก็ซื้อเอามาเหมือนกันนะครับ ซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นไม้ไอติมที่เรากินจริงๆต้องล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็ต้องตากให้แห้งค่อยเอามาใช้นะครับ แล้วก็ต้องขนาดเท่ากันด้วยสองอันนะครับ จะได้เป็นใบพัดแบบนี้ได้อ่าแล้วครับวิธีการไม่ยากครับ ก็ดูตามผมแล้วไปทำเล่นกันได้นะครับ ประหยัดเงินนะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อของเล่นข้างนอกเลยหาของที่มีอยู่ในบ้านมาทำแล้วก็เป็นการฝึกงาน DIY งานประดิษฐ์งานฝีมือด้วยนะครับ เยี่ยมมากเลย ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูอยู่ก็เอาไปแนะนำลูกได้นะครับ สอนลูกทำแบบนี้นะครับ นี่สนุกสนุกสนุกตัวผมไม่ชอบเลย ดึงได้ทั้งวันเลยอย่างนี้สบาย ถ้าเชือกไม่ขาดซะก่อนนะ <laughs> คือผมก็รีวิวของเล่นมาเยอะอะไรไงก็เลยแบบอยากลองประดิษฐ์เองดูบ้างนะครับ ก็ได้ไปเจอวิธีการทำนี้มาแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจดีเลยเอามาฝากเพื่อนๆเอามาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ เอาไปทำเล่นกันซะนะครับเรียกว่าอะไรเดียกังหัน infinity ละกันอันนี้นะครับเพราะมันหมุนไม่รู้จบไงดึงหมุนดึงหมุนไปเรื่อยนะครับนี่ครับคือการ DIY กังหัน infinity เย้ อ่าเดี๋ยวไว้ผมเจออะไรจริงๆใหม่ๆเดี๋ยวเอามาสอนทำอีกนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับผมขอไปนั่งดึงไอ้เจ้านี้เล่นก่อนนะครับกังหัน infinity โอ้โหสนุกจริงๆเลยเล่นได้ยาวๆเล่นได้ทั้งวันทั้งปีทั้งชาติเลยนี่อ่ะ <laughs> นะครับสวัสดีครับ นี่ครับติดหัวนะเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่โดเรมอนนะแปดบินไปเลย <laughs> โอ้